ครับ สวัสดีทุกๆท่าน วันนี้ จะพามาชม บอนสีที่เลี้ยงไว้ที่บ้าน ก็เริ่มที่จะเพาะกันนะครับ เริ่มที่จะเพาะจะทำวงการนี้เข้ามาง่าย แต่ออกยากครับ เข้ามาง่ายออกยากยังไงเลยก็คือเข้ามาง่ายอ่ะ ก็ชวนเขาเข้ามา แต่พอได้เข้ามาแล้วก็เห็นน้องๆเขาน่ารักอย่างเงี้ย ก็ออกยากแหละครับ วันนี้จะพามาชม บอนสีเป็นบ้านๆนะผมก็เพิ่งจะหัดเลี้ยง ดูแนะนำกันไปแต่ละตัว ว่าจะเริ่มต้นจาก จากบอนสีกอแม่พันธุ์ก่อนนะครับ ที่เห็นนี้ก็คือ เป็นแม่พันธุ์ตั้งต้น ชื่อบ้านๆเรานี่แหละครับ เพราะจะ ถุงเงินถุงทองครับ ถุงเงินถุงทองนะครับก็จะสวย ต้นนี้ก็มีสองใบ ใบแรกเป็นถุงเงินใบที่สองเป็นถุงทองเขาก็จะเป็นประมาณนี้ละมีถุงเล็กๆด้วย ครับ ต้นถัดไป มีชื่อว่านางพิมพ์ ครับนางพิมพ์สวยครับ เรามีอยู่สาม กิ่ง แล้วก็มี หลอดอยู่หนึ่งใบ นะครับ ถัดมา เป็นตระกูลไก่ครับ ไก่สุดสงวนนี่แหละครับไก่สุดสงวน เป็นแม่พันธุ์นะครับ ถัดมา เป็นเพชรพันล้าน ครับ เพชรพันล้านสวยครับกำลังกัดสีงามเชีย ขยับมาอีกนิดนึง แดง สวยสดครับ ท่านมีชื่อว่าฮองเฮา สามใบก็อีกหนึ่งหลอดตั้งต้นไว้เป็นแม่พันธุ์ ขยับข้ามห้วยมานิดนึงนะครับฝั่งกันนี้ตระกูลไก่ครับ ไก่แก้วตัวงาม แล้วก็ไก่สุดสงวนอยู่ใกล้ๆกันนี่นะ ไก่แก้วตัวงามไก่สุดสงวน ตัดมาอีกนิดนึงนี่ก็เป็นไก่ครับไก่สุดสงวนกอที่สองครับกำลังกัดสีสวยจะ อายุเยอะแล้วล่ะเนี่ย ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง กวนอิมครับ สวยไม่มีทิฏฐินี่กวนอิม นี่ ทุกท่านก็คงจะคุ้นเคยดีเขาชื่อว่าฮกหลง ก็แก่แล้วอายุเยอะแล้วครับนี่กัดใบแล้ว สวยใช่ บ้านเราจะมีฮกหลงเยอะครับ ก็ฮกหลงแม่พันธุ์ นี่ก็ฮกหลงแม่พันธุ์นี่ก็ฮกหลงฟอร์มกอแล้วจะทำเป็นฟอร์มกอครับ นี่ก็ฮกหลงครับ ข้ามมาอีกนิดนึงไว้หน่อยนึงครับทางนี้ ตัวนี้เป็นกวนอิม แยกไว้ไม่มีที่จะอยู่แล้วครับนี่เป็นกวนอิมมีสองกอ ทำให้เป็นฟอร์มกอถัดมา นางในดวงใจของทุกๆคนครับ นางไหม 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 ถัดมาก็เป็นฮองเฮาครับ ฮองเฮา ที่อยู่ไกลนู้นชื่อน่ากลัวน่ากลัวครับ ท่านกุมภกัน ครับตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ขออภัยนะครับผมพามุดมาทั่วผมไม่มีที่จะ วาง นี่เป็นแหนแดง กลับอ้อมมาทางนี้ ทางนี้ก็จะเจอเพชรพิรุณครับเพชรพิรุณสวยไหม นี่คือเพชรพิรุณนะครับเพชรพิรุณ ทับทิมสยามใบหายไปแง่งนึงไก่ครับ ไก่แถวนี้ละซนแล้วถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นหงสุวรรณ อยู่ใกล้กันใช่ ครับหงสุวรรณครับต้นนี้ครับเป็นหงสุวรรณ หงสุวรรณ ก็เนี่ยก็ทีนี้ก็โอ้ยนี่จ๊ะเอกอะไรครับเนี่ย สาวน้อยป่าแป้งเปล่า ถัดมานิดนึงก็จะเป็นนกสีอุสานี่ครับ นกสีอุสาใบโตใช่ ตัวนี้ก็ นกสีอุสานกสีอุสามีมีเยอะ นกสีอุสา ขยับมานิดนึงขยับมานิดนึงเห็นอะไรไหมเอ่ย ใบเบลเลอร์เลยครับ นกกระทา นกกระทานี่ก็นกกระทานกกระทา ซ่อนๆอยู่ตัวนี้ก็จะเป็นทับทิมชมพูครับ กระถางนี้เป็นทับทิมชมพู ขยับมาอีกนิดนึงขยับมาอีกนิดนึงขยับมาอีกนิดนึง ท่านว่าเป็นอะไรครับกอนี้ นี่คือชายชนแผงที่ผมขุนไว้ มีสองกอครับแยกออกมา ขุนไว้ได้หลายเดือนละ ท่านผู้รู้บอกว่าเป็นชายชนแผงทำไมถึงเรียกชายชนแผงเพราะว่า ชายชนตัวนี้ยังไม่กัดสี ผมก็มาขุน ขุนตามทุกตำรานั่นแหละเดี๋ยวจะให้ดู น้องก็มีแดงเรื่อยๆขึ้นมานิดนึงแล้วนี่ครับต้นที่สองนะเนี่ยต้นนี้ มีอยู่สามใบก็อีกหนึ่งหลอดหนึ่งหลอดน้อยกำลังขึ้นมาเดี๋ยวรอลุ้นว่าหลอดนี้ จะแดงหรือเปล่า นี่คือต้นแม่ครับ ถัดมาอีกต้นหนึ่งต้นนี้ผมก็ขุนใจแทบขาดตามทุกตำรา นี่ครับ กัดแดงเรื่อยๆนิดนึงครับตรงนี้นี่ หวังว่าหลอดถัดไปคงจะแดงให้ชื่นใจเนาะ ครับนี่เจ้ากรุงไกเซอร์กรุงเดนมาร์กโทษครับนี่กรุงเดนมาร์กอยู่ถัดกันไปใกล้ๆนี้ ขยับมานิดนึงเจอจ้าเอ๋กับเพชรพันล้านนี่ครับเพชรพันล้าน สวยจ้ะ ครับต่อไปก็เป็นแดงวัว แดงบัวก็สวยนะครับแดงวัวสวยจ้ะกำลังกัดสี ถัดมาก็จะเป็นทับทิมชมพูทับทิมชมพูตัวนี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้ประจำหมู่บ้านก็คือผีเสื้อชมพู ผีเสื้อชมพูสวยจ้ะครับ ผีเสื้อชมพู ทางนี้ก็จะเป็นนกกระทาซะส่วนมาก นกกระทาก็พอหาได้ทั่วไปครับนกกระทา นกกระทา ก็สวย นี่นะครับ นกสีอุสา ผีเสื้อชมพู เจ้ากรุงเดนมาร์ก เดนมาร์กถ้าเกิดเจ้ากรุงเดนมาร์กถ้าเกิดกัดสีจัดๆอายุเยอะจะเป็นสีประมาณนี้นะครับ นี่ต้นน้อยนี่ต้นใบเดียวกันนะครับกอเดียวกัน เจ้ากรุงเดนมาร์ก นี่ก็กรุงเดนมาร์กครับ ถัดมานิดนึง นี่มีชื่อว่าขุนแผนแทนมเหสวนต้นนี้นะครับขุนแผนแทนมเหสวน สวยจ้ะ แผนแทนมเหสวน เดี๋ยวข้ามมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับข้ามมาฝั่งนี้นิดนึงนี่ก็เป็นออม ออมชมพู ออมชมพูเบบี ทางนี้นิดนึงนี่ก็จะเยอะ คือนี่คืออะไรเอ่ยสาวน้อยปะแป้งนะครับนี่ สาวน้อยมีเยอะเลยสาวน้อยทั้งหลายทั้งปวงเรา นี่คือสาวน้อย ปะแป้ง <coughs> ตัวนี้ก็จะมีชื่อว่า ไก่สุดสงวนครับยังเป็นเบบีอยู่ ไก่สุดสงวน <coughs> ไก่สุดสงวนยังเป็นเบบีอยู่ <coughs> ถัดมานิดนึงนี่เหนาครับ ตัวนี้ก็เป็นฟอร์มกอ <coughs> เป็นฟอร์มกอ เจ้ากรุงเดนมาร์ก ถัดไปก็เป็นนกสีอุสา ครับ ฟอร์มกอ สวยใช่ครับ นี่คือ ท้าวสหัสเดชะ นี่ครับ ท้าวสหัสเดชะนี่ต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นหนึ่งก็คือท้าวสหัสเดชะ ต้นนี้ครับ นี่ก็เป็นกวนอิม เป็นฮองเฮา แล้วก็ฮองเฮา กวนอิม ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นหงสุวรรณครับหงสุวรรณสวยใช่ สหัสเดชะกับกวนอิมนี่จะหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยรวยล้นฟ้า ฟ้าถัดมาก็จะเป็นหงหยก ถัดมาก็จะเป็นหงหยก จะเอ๋กับสาวน้อยป่าแป้งตัวงามเลย นกกระทา ตัวนี้เป็นพญาจงอางนะครับ พญาจงอางสูงโย่งจ้ะ แล้วก็มาเจอพี่เงาะถอดรูป พี่เงาะถอดรูปสวยจ้ะครับ แล้วก็โคสุภราช จะเอ๋กับอีเหนาครับถัดไปก็เป็นสาวน้อยปะแป้ง มีซ่อนอยู่ข้างในอีกกอหนึ่งครับ ขาดไม่ได้ก็คือกวนอิมตัวนั้นแหละครับ แต่ผมจะพามาดูฟอร์มกอ ของนกกระทาเนี่ยผมทำไว้ กอใหญ่จ้ะ ตอนนี้เป็นโคสุภราชนะครับโคสุภราชก็จะทำเป็นฟอร์มกอไว้ นี่ก็คือโคสุภราช ตอนนี้ก็คือ baby ทั่วไป ปลูกไว้ยังไม่ได้ขยายมีทั้งด่างและไม่ด่าง ตอนนี้เป็นบับเบิ้ลแดง บับเบิ้ลแดงมีสองกอ ออกดอกแล้วครับ นี่บับเบิ้ลแดง บับเบิ้ลแดงมีดอกด้วย นี่ก็บับเบิ้ลแดงตัวเก่ามีดอก ตัวนี้สวยเชียวครับสูงใหญ่ นางชื่อว่าลูกไม้ป่าก้านดำ ตัดมานี่ก็จะเป็น ปาเตะครับนี่เขาเรียกปาเตะเด้อ ปาเตะครับ นี่ลูกไม้ป่าก้านดำ ครับ นี่ก็เป็นปาเตะ สวยใช่ มาดู baby นิดนึงครับ baby baby นี่ก็คือนางไหม baby นางไหมครับ แดงใช่ นี่ baby นางไหม นี่ก็ baby นางไหมครับ baby นางไหม นี่ก็ baby นางไหม เพราะว่าที่สวยก็คือเราเพาะด้วย มูลไส้เดือนที่เราเลี้ยง อยู่ที่บ้านของเรานี่แหละครับก็เป็นส่วนหนึ่ง นี่ก็คือ baby น้อยที่ยังไม่ได้โต แล้วตระกูลนี้ก็คือฮกหลงครับเป็นฮกหลงหมดเลย เป็นฮกหลงนี่ก็ฮกหลงครับฮกหลงก็จะประมาณนี้นี่ก็ฮกหลงฮกหลงครับฮกหลง ทางชุดนี้เป็นฮกหลงหมดเลย ครับแล้วค่อยอัปเดตกัน คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ขอ สวัสดี ทุกท่านที่รับชม ทุกๆท่านแล้วก็จะมาอัปเดตกันใหม่ สวนที่ปลูกเรานี้อยู่ที่บ้านหัววัวนะครับตำบลตรงกลางอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อนๆสมาชิกท่านใดผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเที่ยวหาได้ครับมาชมมาดูกัน มาแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะครับ ขอสวัสดีขอให้โชคดีมีชัยทุกๆท่านครับสวัสดีครับผม